มาดูตัวเลขจากวงล้อเสี่ยงทายกัน
ค่ะ อืมเขา
อืม
นะ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะวงล้อเสียงทายตัวเลขมาจากไหนคะอาจารย์
นะโปรแกรมเลยโชค
มาจากโปรแกรมนะคะ
โปรแกรม
ล้วนๆนะ
ค่ะ
เราก็จะนำให้ก็คือตัวเลขที่อาจารย์ชอบ
ค่ะ
อืม
ตัวเลขที่พี่ดอยชอบ ตัวเลขที่น้องเปรี้ยวชอบ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเรามาหมุนวงล้อ
อืม
โดยที่การหมุนวงล้อครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะหมุนวงล้อเลขสรุปจากรายการวิเคราะห์ดวงดาว
ค่ะ
ท่านต้องไปดูที่วิเคราะห์ก่อนถึงจะรู้อ่าค่ะ
อ่า อ่าเลขสรุปนะเลขสรุปนะ
ว่ามีเลขอะไรบ้าง
ก็คืออาจารย์จับที่อาจารย์ชอบใช่ไหมแล้วไปจับกับเลขวงล้ออย่างเงี้ยอ่าเสร็จแล้วหมุนครั้งที่สองก็จะเป็นเลขศูนย์ถึงเก้า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพื่อให้มันเป็นโชคล้วนๆเลย
อืม เนี่ย
อ้าวเริ่มต้นอาจารย์ชอบเลขสอง
เลขนี้เลขสองนี้
อืม
อ่า
เป็นความชอบส่วนตัวนะ
ความชอบ
ค่ะ
ส่วนตัวล้วน
<laughs> ความชอบจากการวิเคราะห์แล้วนี่
<chuckles> อาจารย์วิเคราะห์มาเองเลยนะคะ
ๆในเดือนกุมภาพันธ์เดือนสองนะอาจารย์อืม
เอ อเอออ้าวแล้วพี่หน่อยชอบเลขอะไร
ชอบเลขเจ็ด เพราะว่าพระเสาร์เด่นเหลือเกิน
พี่หน่อยชอบเลขเจ็ด
อ
เออเป็นเกษตรด้วย
อ่านะ
ืม
เกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง
เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่ามีที่มาที่ไปนะตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ย
เออ
อืม
เออ
นะ อ่า ของเปรี้ยวชอบเลขไหนคะ
เปรี้ยวชอบเลขอะไร
เลขเก้าค่ะ
ทำไมถึงชอบเลขเก้า
เลขเก้ามาจากไหนคะ
รถโดนชนค่ะ
อ๋อทะเบียนเก้า
อ๋อทะเบียนอะไรทะเบียนอะไร
สามสองเก้าหนึ่ง ค่ะก็
สามสองเก้า
เฮ้ย
เลยชอบเลขเก้า
หนึ่ง
เอาฟังกันเอาไว้ด้วยนะ
สองเก้า
<chuckles> ค่ะ
เออเขารถป้ายแดงชนพร้อมป้ายแดงเลยใช่ไหม
หนึ่ง
ค่ะ
อ่าชนเสร็จแล้วไปนั่งร้องไห้นะ <laughs> บุบไปครึ่งหนึ่งเออเพิ่งออกได้เจ็ดวันบุบ
<chuckles>
ได้รถใหม่ไงอาจารย์นะ
ซะแล้ว เออ สามสองเก้าหนึ่งเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่ก็เป็นเลขสองอาจารย์ด้วยเห็นไหม
นี่
<chuckles>
โอ้โห
เลขที่เลือกมาแล้วนะคะแนวตั้งก็จะเป็น
อืม
สองเจ็ดเก้า นี่ได้หนึ่งชุดแล้วนะ
อ่า เออ
ทีนี้ก็มารอลุ้นอีกสองชุด
หมุน มาอาจารย์คนแรกก่อน
นี่
อา
ทุกท่านก็อธิษฐานจิตอันนี้เป็นเลขจากวิเคราะห์ดวงดาวนะครับเลข
ค่ะ
ค่ะ
สรุปท่านไปดูกันอ้าวน้อมจิตไปเลยขอให้มันมีโชค
การหมุน หมุนวง ค่ะ หมุนวงล้อของอาจารย์นี่นะคะ
อืม
เราทำโปรแกรมมาเรียบร้อยนะ
อ้าว
อันนี้นะคะ
ตั้งจิตดีๆครับ
ค่ะ
ปิ้งเอาแล้ว
มาลุ้นว่าในวันที่ สิบเจ็ดกุมภา
ติ๊กตอกติ๊กเฮ้ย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 
อืม
โอ้โห
อันนี้คือ
เลขเก้า
ค่ะ
เลขเก้าเหรอคะ
เอออ้าวเห็นไหมนี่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 อ้าวอ้าวพี่หน่อยเออไม่ต้องรีมูฟถูกไหมไม่ต้องรี
เก้าหน้าเก้าหลังเลยเนี่ย
ค่ะ
โอเค
มูฟอ้าวมา
ทีนี้ก็เป็นของพี่หน่อยนะคะ
ของพี่หน่อยมั่ง
อยากได้เลขห้า
มีการอยากด้วย
ค่ะ
อยากเดี๋ยวก็ไม่เป็นดวงดิ
อยากได้เลขห้า
เฮ้ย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 ติ๊กตอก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 เฮ้ยโอ้โหเลขสองโอ้โหเฮ้ยหรือว่าเลขสองจะมา
ยังไม่ไปไหนแล้วนะ
เออเอาเปรี้ยวสิ
วนวนวนไปวนมา
ดูเหมือนเอ๊ะทำไมมันนะสองเก้าสองเก้าเก้าสองแล้วอ่าเปรี้ยวนะครับติ๊กตอกติ๊กตอก
อา อืมค่ะปึ๊บ
อย่าบอกว่าสองเหมือนพี่หน่อยนะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กติ๊กตอกเฮ้ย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 
เก้า
เก้า
<chuckles>
เฮ้ยเลขเก้านะครับของเปรี้ยวอ้าวคราวนี้อ่าเดี๋ยว
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็น
ก็ตั้งค่าศูนย์ถึงเก้า
ค่ะ
เลขศูนย์ถึงเก้านะคะ
โอ้โห
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวที่เราหมุนไปแล้วนะ จะเป็น เก้าสองเก้า
อืม
อุ้ยสวย
เออ เก้าสองเก้า
เขาบอกว่ามันออกไปแล้วนะอาจารย์จะออกอีกไหม
เมื่อไหร่อ่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
อ๋อ พลิกได้
อืม พลิกได้
เอ้ย
นะ
เข้าท่าแฮะ
ตอนนี้เลขนะ
อ้าว
เหลือน้อยมากเลยเจ็ดเก้า
แถวสุดท้าย
แล้วก็สองเก้านะคะ
ทำไมมันวนอย่างนี้นะ นี่แหละ
วนอย่างนี้ นี่ถ้าเกิดเป็นเลขสองเพิ่มอีกก็หมดเลยได้เลข
นี่แหละใช้ใช้โปรแกรมกันจริงๆ
ได้เลขน้อยลง
ให้มันเป็นวงล้อเสี่ยงทายจริงๆนี่
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
และเพียงแต่ว่าจับกับเลขสรุปพวกเรา อ้าวมาแล้ว คราวนี้ หมุนครั้งที่สอง วงล้อเสี่ยงทายจะได้เลขอะไร อ้าวตั้งจิตกันดีๆขอให้รวยสมปรารถนาจึ๊ก
อ่ะ มาลุ้นที่เราเลข ขอให้เลข ค่ะเลขสวยด้วย
นะเราก็ ทำรายการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็ใช้หลักวิชาโหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของวิเคราะห์ดวงดาว วิเคราะห์เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นการเสี่ยงโชคกันจริงๆ
อืม
ค่ะ
นะเพราะว่าหลายคนก็มีโชคมีลาภจากรายการของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
หลักล้าน หลักแสนก็มีหลักล้านก็มี
อืม ค่ะ
ค่ะ
อยู่เป็นประจำนะ ฉะนั้นท่านก็อาศัยดวงนะ อาศัยดวงว่าเรามีดวงการเสี่ยงโชคไหม จะทำไงให้มันมี
อืม
เราก็ต้องทำบุญด้วยนะสุขภาพดวงประจำปี
ค่ะ
สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ สุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ